ค่อยๆเข็นมาทางนี้เลยเข็นมาทางนี้เลยครับและขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเมจังคนสวยของรายการเราครับ
เมจัง
เอาละเอาอยู่ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
อ่าละแถวนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไปแล้วเหรอฮะ
เมจังจ๋าเมจัง
เมจังเมจังอยู่ช่วยเราก่อนนะเมจัง
เราต้องวางประมาณนี้ใช่ไหมจ๊ะ
เออเออวันนี้อยู่ได้เมจังไม่มีแขกรับเชิญหนุ่มๆอยู่ได้นะจ๊ะ
ทุกท่านครับผมอยากจะให้ลองเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกไม่พอใจเขียนไว้บนกระดานไว้บอร์ดนะครับพอเขียนเสร็จแล้วก็เก็บเอาไว้อย่าให้ผมเห็นซะก่อนนะครับเข้าใจยัง
ค่ะได้หนึ่งเองเหรอคะ
อ่า
มันมีเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอหนูฮะ
หัวงูอีกแล้วปิดไว้ให้ดีนะครับอย่าให้ผมเห็นนะครับ
ต้องทำโน้ตไว้ก่อนหรือเปล่าล่ะเนี่ย
<laughs> มันอัดอั้นอยู่
เหรอ
อัดอั้นก็ระบายออกมาสิครับทุกท่านเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับถ้างั้นปลด
ค่ะ
safety bar ออกมาได้เลยครับ
ครับรบกวนอัตโนมือด้วยนะครับ
เอาละครับทุกท่านครับทีนี้เตรียมตัวใส่ที่ปิดปากกันคนละอันเลยนะครับแล้วก็พูดสิ่งที่คุณคับอกคับใจที่เขียนเอาไว้ในไว้บอร์ดออกมาต้องพูดแบบเบาๆนะครับ
อืม
อย่าให้ใครได้ยินเชียวนะ
อืม
และจากนั้นผมจะลองทายดูว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณนั้นมันคืออะไร
โอ้ อืม
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับท่านแรกคุณพี่ฮิโตมิครับเชิญครับมายืนตรงนี้ครับ และผมก็จะไปยืนอยู่หลังเจ้าลูกโป่งหูลานะครับและต่อไปคุณพี่ฮิโตมิพูดสิ่งที่คับอกคับใจและผมก็จะเขียนคำคำนั้นลงที่ไวท์บอร์ดของผมดูที่ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ
อืม
อืมนกบลาซังยังไงก็ไม่ค่อยอยากให้คนอื่นได้ยินเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ มันก็ออกจะเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะคะ
ถ้างั้นก็พูดเบาๆนะจ๊ะ
เบาๆเลยค่ะ
ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อืม
เหรอ อ๋อ อืมเข้าใจ อ๋อ โอเค
เอ๊ะได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
อืมทั้งมาสะจังทั้งมิโอจังได้ยินหรือเปล่าครับ
อืมไม่ได้ยินเลยอะค่ะไม่ได้ยินเลยอะ
ขนาดทั้งคู่ที่ยืนอยู่ใกล้ขนาดนั้นยังไม่ได้ยินเลยนะเนี่ยถ้าได้เป็นแบบนี้ดูสิสุกะเขียนใหญ่เลยหนาก็ไม่รู้สิ
เอ๊ะ
อืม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 เสร็จแล้วครับ
เออดูดิมะ อืม
เออ
ผมเขียนสิ่งที่ผมได้ยินมาเมื่อสักครู่นี้เรียบร้อยแล้วละครับจะเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า งั้นช่วยตอบผมด้วยนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองอึ๊บ ขอให้ได้แต่งงานเป็นรายต่อไปสักทีเถอะค่ะกับขอให้แต่งงานไปไวสักทีเถอะค่ะโอ้ใกล้เคียงนะครับเนี่ย
โอ้แต่ใกล้เคียงมากเลยค่ะใกล้เคียงจริงๆนะคะ
โอ้ ใกล้เคียงขนาดนี้ก็ถือว่า
โอ้สุดยอดมากเลยอะสุดยอดมากๆเลย
อ่าถือว่าไงฮะถูกใช่ไหมฮะอ่าถูกนะครับ
อืมถือว่าถูกก็แล้วกัน
นะเนี่ย
อันเนี้ยนะครับ คำว่าแต่งงานกับสักทีเถอะเนี่ยได้ยินแจ่มแจ๋วเลยละครับสองท่านไม่ได้ยินเลยเหรอครับ
โอ้ สุดยอด อ๋อ โอ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม้ฮะ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยิน
แม่ผมอยู่ไกล
สักนิดนะคะ
นิดนึงเลย
ผมยังได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ค่ะ
แปลกนะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ด้านผมกลับได้ยินงั้นคุณพี่ฮิโตมิครับเรามายืนด้านนี้ดูนะครับแล้วก็ต่อไปมาอาสาจัง
อ๋อคะ
เออเหมือนเดิมนะครับพูดเบาๆนะครับ ดูซิว่าจะได้ยินไหม
อ๋อค่ะ
จะได้ยินไหมนะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับเบาๆนะครับอย่าเสียงดังกระซิบกระซิบครับ
ค่ะเบาๆนะคะ ค่ะเบาๆนะอ้าว
กระซิบนะครับ
อ่าได้ยินแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้อะนะเฮ้ยจริงเหรอ
ชัดเจนเลยค่ะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยได้ยินด้วยเหรอเนี่ย
อืม อ่าอีโอจังล่ะ
โอ้ยไม่ได้ยินเลยละค่ะ
ฮะ
อ้าวไม่ได้ยินเลยเหรอเออจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาละครับทีนี้ก็เดินออกมาข้างหน้าเลยครับมาเลยครับอ่าทีนี้จะให้เปิดแล้วนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สองเปิดแล้วคร
วันวาเลนไท
วันวาเลนไทั
บ
น์
น์
บ้าที่สุดอ่ะ
บ้าที่สุดเออ
โอ้โหเหมือนกันเลยนะเนี่ย
มาเป๊ะเลยเนี่ยอ่ะ
เออเออ
อ๋อ
แล้ววันวาเลนไทน์มันบ้าตรงไหนล่ะจ๊ะ
ก็นะคนจะให้ก็ไม่มีคนที่จะมาให้เราก็ไม่มี
อืม
ผมน่ะชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะ
อ่าฮะจริงๆนะลุงไหนะแจกให้ได้ไม่มีหมดเลยนะ
โอ้ยแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ก็ทำเองที่บ้านเป็นกระบุงมีเหลือเยอะแยะนะแจกไม่อั้น
ยังเหลืออยู่อีกท่านหนึ่งที่ยังยืนงงๆอยู่เลยนะครับมิโอะจัง
มันยังไงกันคะสองคนนี้ก็เป๊ะเลยอะ
ได้ยินจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้ มิโอจังไปยืนตรงนู้นนะครับ
อ๋อค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็ลองเขียนโจทย์เลขแบบง่ายๆมาได้ไหมครับ
ค่ะ
อย่าให้ใครเห็นนะครับแล้วก็สองท่านก็มายืนฝั่ง
ค่ะ
อ๋อ
นี้นะครับมาเลยครับตามผมมาเลยทางนี้ครับ
จะลองดูนะคะ
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับตามมาตามมาตามมา
วันนี้จะได้พิสูจน์ความจริงกันละ
เอ๊ะยังไงนะ
เมื่อกี้เนี่ย มันลุงจะเห็นแวบๆนะเหมือนจะเป็นโจทย์เลขง่ายๆหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ อืม
ถ้าหากว่าเป็นผมเนี่ยมันอาจจะเป็นโจทย์เลขที่ง่ายก็ได้นะครับ
อืม
ผมเก่งเลข
เอาหน้าเขาเป็นถึงขนาดนี้นะชิวๆนะอืม
อ่าชิวนะครับอ่าชิวๆครับอ่า
สบายมากค่ะ สบายมาก
อ่าทางด้านมิโอจังนะโอเคนะครับ
ค่ะโอเคแล้วค่ะ
เอาละทีนี้ลองพูดเบาๆนะครับเชิญเลยครับพูดเบาๆอย่าให้ใครได้ยินกระซิบ
โอ
อ๋อ้
อ๋อนี่เหมือนได้ยิน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ได้ยินแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญมาด้านหน้าเลยครับเชิญครับ
อืม
เป็นไงสุกะตอนนั้นได้ยินมาหรือเปล่าอ่ะ
ได้ยินนะได้ยินแบบนี้เหมือนกัน
เออทางผมได้ยินเหมือนกันครับได้ยินแต่ อะไรก็ไม่รู้ครับได้ยินแต่ชูชีชูชีครับเอาละครับทีนี้เราจะมาฟังคำตอบของทั้งสองท่านกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสิ่งที่คุณได้ยินคือ
ค่ะ
หนึ่งสองสิบห้า
หนึ่งสองสิบห้า
งั้นแล้วโจทย์ล่ะ เออ
หกบวกเก้า
โอ้โห
โอ้
โอ
ถูกต้อ้ง
หกบวกเก้าเป็น
ถูกต้อง
เก่งมาก
สิบห้าจริงๆนี่แหละครับสิ่งอัศจรรย์ของฮอลัสลูกโป่งหูลานั่นเองครับ
ถูกด้วยอ่ะ ถูกด้วย
เอ๊ะมันเพราะอะไรกันนะทำไมเราถึงได้ยินล่ะครับเต่าหายครับรบกวนอธิบายด้วย
อ่าคือเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะความลับของลูกโป่งหูลามันอยู่ที่การเดินทางของเสียงนั่นเองล่ะครับ
หา
ฮะ
การเดินทางของเสียงเหรอ
การเดินทางของเสียงเหรอ
เยี่ยมมากทุกคนใช่แล้วล่ะมันอยู่ที่การเดินทางของเสียงนั่นแหละ
โอ
ความจริงนะ
้
ข้างในลูกโป่งนี้เราไม่ได้สูบลมเข้าไปธรรมดาธรรมดาแต่เรากลับสูบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแทนยังไงล่ะ
อ๋อ เหรอ
แต่ปกติเขาไม่ให้สูบคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปไม่ใช่เหรอ
อ่าถ้าในลูกโป่งอากาศธรรมดานะเสียงจะผ่านลูกโป่งไปตรงๆแหละนะอ่า
เออ
อ๋อ
แต่ถ้าเปลี่ยนมาใส่คาร์บอนไดออกไซด์ไปแทนนะ เสียงจะผ่านไปช้าลง และเสียงมารวมกันในจุดเดียวถึงเสียงที่ออกมาจะเบาก็ตามมันก็จะค่อยๆเดินทางมารวมกันจนเราสามารถได้ยินนั่นแหละ
อ๋องั้นเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเราจะมาดูกันว่าตรงจุดรวมแล้วจะได้ยินหรือไม่นะครับ เราจะมาลองดูกันและนี่ก็คือวิทยุเทพเอ้ยวิทยุเทปครับ <laughs> พูดผิด
อ่า ขำตายละ
อยู่ใกล้สาวๆแล้วลน
จะมาฟังเสียงจากวิทยุกัน
อ่าและนี่ก็ไมค์ของผมครับ
ไม่ของนายสักที่ไหนเล่าไม่ของรายการ
อ่าเราจะมาฟังกันว่าจะได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับแม่จังจ๋าเปิดวิทยุจ้า อืมโอ้ โอ้เพลงนี้ร้องได้ อือหือเพราะจังเลยนะ
ประมาณนั้นนะที่เสียงมารวมกันน่ะ
แต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของผมนี่นาใช่ไหมเนี่ยฮะ
ที่ว่าเพลงของนายน่ะแล้วมาชื่อเพลงอะไรล่ะฮะ
อ๋อเพลงนี้แหละครับยิ้มหัวเราะไงครับ
เออเพลงอะไรเพลงอะไรบอกมาดิมันชื่อเพลงอะไร
อ่าเพลงอะไรผมยังจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองย้ายที่เอ่อ อ๋อมาตรงนี้กลับไม่ได้ยินแล้วนะครับเนี่ย
อ่า
เออ แล้วแล้วแล้วลองเปลี่ยนทิศที่ด้านบน บนนี้ก็ไม่ได้ยินครับ งั้นลองเปลี่ยนตำแหน่งเอ่อพอมาตรงนี้ โอ้โหได้ยินชัดเลย
เออชัดแจ๋วเลยล่ะ
โอ้ แม่ท่อนเนี้ยกำลังโดนเลยนะครับเนี่ย
อืม
เออแย่จังผมวางไมค์ก่อนนะครับ
อืม
เท่านี้ทุกท่านคงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ